จะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า เขาใส่ร้ายคุณเรื่องอะไร เขามีแผนการร้ายอะไร เขาใส่ร้ายคุณเรื่องอะไร เขามีแผนอะไร เขามีแผนอะไร เขาใส่ร้ายคุณเรื่องอะไร อันนี้เป็นคลิปแรนดอมนะ อาจจะตรงกับบางคน แล้วก็ไม่ตรงกับบางคน เขาใส่ร้ายคุณเรื่องอะไร เออ ให้ระวัง ให้ระวัง คนใกล้ตัวจะเอาเรื่อง เดือดร้อนมาให้ เท่าที่ ดูนะ เหมือนกับว่า คนที่ ใส่ร้ายคุณเนี่ย คนที่นินทาใส่ร้ายคุณเนี่ย จะไปทาง เพื่อน กับญาติพี่น้องนะ ส่วนคนที่คิดร้ายคุณหรือศัตรูเก่าของคุณตอนเนี้ยมันได้ไพ่เดท แล้วก็เป็นไพ่เก้าดาบ หมายความว่า คนที่คุณไม่ชอบเนี่ย คุณจะไม่เห็นหน้า คุณจะไม่เห็นหน้าคนที่คุณ ไม่ชอบ คุณจะไม่เห็นหน้าคนที่คุณไม่ชอบเพราะว่า คนคนนี้ เขากำลัง ป่วยใกล้ตายเหมือนกับว่าไพ่มันบอกว่าศัตรูเก่าของคุณตอนนี้ เขาป่วยเป็นโรคร้ายคือศัตรูเก่าของคุณเนี่ย เขาป่วย และเขาเครียดมากเนี่ยคือศัตรูเก่าของคุณเนี่ย เขา กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะเนี่ยตีสองยังนอนไม่ได้เลย เหมือนเขาเนี่ยได้เดทเลยอาจจะแบบ ป่วยเป็นโรคร้ายอะไรสักอย่าง คนที่ นินทาคุณน่ะก็จะเป็นญาติคุณแล้วก็ เพื่อนคุณเนี่ยแหละเป็นญาติแล้วก็เพื่อนนะ คนที่นินทาคุณเนี่ยจะเป็นญาติแล้วก็เพื่อนส่วนเจ้านายเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยยังมีความรักความเมตตาให้คุณ ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนดุในสายตาของใครหลายๆคนนะ คุณเป็นคนที่มีความรู้แล้วเป็นคนดุ แล้วคุณก็เป็นคนที่ ทำมาหากินเก่ง แต่เหมือนกับว่าเพื่อนคุณน่ะ เขาจะ มองคุณในด้านไม่ดี แต่เพื่อนคุณที่มองคุณในด้านไม่ดีเนี่ยนะ เพื่อนคุณที่มองคุณในด้านไม่ดีตอนเนี้ยเขาถูกจับมัดเลยนะและก็ จะเกี่ยวกับคดีความหรือหนี้สิน เหมือนกับว่า เพื่อนคุณคนเนี้ยเขานินทาคุณตัวเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ส่วนญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็นินทาคุณน่ะ ญาติพี่น้องเนี่ยนินทาคุณ อาจจะเกี่ยวข้องกับ คุณไม่ค่อยสนใจใยดีเขาเท่าไหร่หรือไม่เขาก็นินทา เหมือนญาติพี่น้องนินทาคุณน่ะในสิ่งที่คุณเป็น ส่วนคนอายุน้อยกว่าเนี่ยไม่สนใจ คนที่นินทาคุณน่ะจะเป็นเพื่อนแล้วก็ญาติพี่น้อง ส่วนศัตรูเก่าของคุณตอนนี้เขาป่วยเป็นโรคร้าย เขาป่วยอยู่ ส่วนคนรัก คนรู้จักเนี่ยเขาก็ ชื่นชมคุณ เพศตรงข้าม คนรู้จัก ชื่นชมคุณ เจ้านายก็ ให้เหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาที่ดูแลคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณเนี่ย เขาก็มีความรักให้คุณ มีคนแอบส่องคุณนะ เวลาคุณทำงานอะเวลาคุณทำมาหากิน เวลาคุณทำงานเนี่ย มีคนแอบส่องคุณ คนที่นินทาคุณน่ะ ก็จะเป็นเนี่ยแหละคู่แข่ง อาจจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจก็ได้ เพื่อนญาติคู่แข่งทางธุรกิจ จะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินก้อน แล้วก็ ญาติพี่น้องเนี่ยเขานินทาคุณเพราะว่าเขาอิจฉานะ เนี่ยเขาอิจฉา เพราะว่า เนี่ยมันเหมือนกับว่า เป็น Devil ไงเนี่ยมันเป็นไพ่ Devil อ่ะก็คือแบบ อิจฉา เป็นญาติคุณเนี่ยนินทาคุณ เขาอิจฉาที่ว่าคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ข้อกฎหมายอะไรเข้ามาก็ได้นะจะเกี่ยวกับเรื่อง เขาอาจจะนินทาคุณเกี่ยวกับเรื่อง คดีความที่ เขาอาจจะนินทามันเป็นจัตติอ่ะเขาอาจจะนินทาคุณเกี่ยวกับเรื่องคดีความ หรือเอาเรื่องที่คุณอะไปมีปัญหากับคนนั้นคนนี้ เขาอาจจะเอาเรื่องที่คุณไปมีปัญหากับคนนั้นคนนี้มาพูดแต่จริงไพ่ขึ้นดีนะเพราะว่าไพ่มันบอกว่า คนที่คิดร้ายคุณตอนเนี้ยเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วเขาก็เนี่ยได้ไพ่เดทอ่ะนั่นก็คือว่าชะตาขาดนั่นเอง คือ คนที่เป็นศัตรูคุณตอนเนี้ยคือเขาแบบเหมือนดวงถึงคาดใกล้ตายแล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะคะ อืม เหมือนเขาอิจฉาที่คุณรวยหรือเปล่าแล้วคุณก็ อ้วนแล้วก็เป็นคนชอบแต่งตัว เหมือนเขานินทาที่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ รักความยุติธรรมอะแล้วก็เป็นคนที่ช่างหัวมันอะเหมือนกับว่าคุณเป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไรอะคุณเป็นคนที่แบบช่างหัวมันคุณมีตังค์ คุณน่ะเป็นคนที่ มีเงินเยอะแล้วเขาอิจฉา คุณน่ะมีเงิน แล้วคุณก็ชอบบล็อกชาวบ้านอะไรแบบเนี้ย เขาก็นินทาว่า เขาก็นินทาว่าคุณอะ อ้วน เนี่ย เขานินทาว่าคุณน่ะเป็นคนรักสวยรักงามนะแต่อ้วน แล้วก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับ เหมือนเขาจะนินทาคุณเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับ ข้อกฎหมายหรือ อาจจะเกี่ยวกับคดีความก็ได้นะ เนี่ยเหมือนเขาอิจฉาคุณที่คุณรวยเขาอิจฉาคุณที่ว่าคุณอะรวยแล้วก็เอาเรื่องที่คุณเคยมีคดีอะไปนินทาเขาก็นินทาเรื่องที่คุณอะเป็นคนอ้วนแล้วก็ชอบแต่งหน้าเป็นคนที่ social network อะเป็นคนติดมือถือ แต่คุณเป็นคนที่สนใจทางด้านศาสนานะ เขาก็มองว่าคุณอะหูเบา เขาก็นินทาคุณเกี่ยวกับเรื่อง ที่มาของรายได้อะ แล้วเขาก็พูดในเรื่องที่ คุณดวงไม่ค่อยดีอะ แล้วเขาก็เอาเรื่อง เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นเฒ่าหัวงูอะ เอาเรื่องของคุณอะไปพูด เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนคุณเป็นเด็กอะ แต่ว่าใบเนี้ยมันเป็นบล็อกเฟซบล็อกไลน์เหมือนกับว่าคือถ้าคุณไม่พอใจใครคุณก็บล็อกอะไรประมาณเนี้ย ก็มาดูกันต่อนะคะ เขาใส่ร้ายคุณเรื่องอะไร เขาใส่ร้ายคุณเรื่องอะไร มีหมอ แล้วก็หมอแล้วก็มีด มีหมอมีมีดมีนักศึกษา แล้วก็เรื่องที่ ทะเลาะเลิกกับแฟนไป แล้วก็เรื่องอะไร เหมือนเขาอยากจะเอาชนะคุณหรือเปล่า คนที่นินทาคุณเขาก็เอาเรื่องในอดีตของคุณมานินทาแหละแล้วก็ อาจจะเอาเรื่องที่คุณเป็นคนชอบดูดวงด้วยก็ได้นะ คนที่นินทาคุณน่ะเขาก็เอาเรื่องที่คุณน่ะเป็นคนชอบดูดวงอ่ะมานินทา เรื่องอาการป่วยของคุณ เรื่องสุขภาพ เรื่องที่คุณงมงาย เรื่องที่คุณน่ะ เตรียมรับมีดแล้วอะความเจ้าคิดเจ้าแค้นของคุณ ปัญหาชีวิตของคุณ เหมือนเขาก็นินทาคุณทุกเรื่องอะเหมือนกับว่าเรื่องที่คุณงมงาย ปัญหาในงานของคุณ เรื่องที่คุณ เนี่ย มีปัญหาอยู่อะเนี่ยแบกโลกอะต้องทำงานหนักต้องทำงานหนักหาเงิน มีความคับแค้นใจ เรื่องตอนเรียน อยากเอาชนะ เรื่องแฟน แล้วก็เรื่องที่คุณแบบเป็นคนที่สู้คนอะเหมือนกับว่า เขาก็เอาปัญหาสุขภาพของคุณน่ะมาพูด เอาปัญหาสุขภาพของคุณเนี่ยแหละมาพูด แล้วก็เรื่องแฟนสมัยเรียนน่ะ แล้วก็อาจจะแบบ เรื่องที่เขาแบบ รู้อะ เรื่องที่เขารู้ เรื่องที่ใครก็รู้ คุณอาจจะเป็นคนชอบดูดวง คุณอาจจะเป็นคนดุก็ได้นะ รับมีด คุณเป็นคนชอบดูดวง คุณเป็นคนดุ คุณเป็นคนทำงานหนัก มีคนพยายามจะเอาชนะคุณน่ะ แต่คุณเป็นคนสู้ไม่ถอย เขาก็นินทาคุณในเรื่องเนี่ยแหละ ความรักของคุณในอดีตที่ผ่านมา แสดงว่าคนที่พูดเนี่ยต้องเป็นคนที่รู้จักคุณมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นใช่ไหม แสดงว่าคนที่พูดก็ต้องเป็นคนที่รู้จักคุณมาตั้งนานแล้วอะ คนที่นินทาคุณเนี่ยเป็นคนที่แทงข้างหลังคุณนะ แล้วคุณก็เนี่ยมันเป็นใบแดงอะคุณแจกใบแดงก็คือคุณบล็อกเฟซบล็อกไลน์อะคนที่นินทาคุณเนี่ยคือคนที่คุณอะบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไปแล้ว แต่คุณอะช่างหัวมัน คุณอะช่างหัวมัน คุณสนใจลูกสนใจผัวมากกว่า คุณมองว่า เข้ากันไม่ได้อะ เหมือนคุณเป็นสีขาวเขาเป็นสีดำอะไรประมาณเนี้ย คุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญเนี่ยการทำบุญให้เด็กยากจนการนั่งสมาธิ ทุกวันนี้คุณอะปิดตาข้างเดียวคือคุณมองว่า เหมือนเขาเป็นโรคประสาทอ่ะคุณก็เลยแบบปิดตาข้างหนึ่งอ่ะคือคุณไม่อยากสนใจอ่ะจริงๆคุณอ่ะจะสนใจ คุณสนใจ คู่ของคุณมากกว่า คุณอาจจะสนใจลูกในท้องแล้วก็คู่ของคุณ คุณมองว่าคนเราอ่ะมันต่างกันอ่ะถึงจะใส่กันได้นะแต่ว่ามันต่างกันก็เหมือนกับว่าถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะแต่บางทีอ่ะ มันก็ อยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรแบบเนี้ย สีมันไม่เหมือนกันน่ะเหมือนกับว่า อาจจะทำงานร่วมกันได้แต่ว่าเป็นเพื่อนกันไม่ได้อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็ เหมือนคนคนนี้นะ เขาแทงข้างหลังคุณใช่ไหมแล้วคุณก็บล็อกเขาไปแล้ว คนคนนี้เอาเรื่องในอดีตของคุณมานินทาแต่คุณก็ เหมือนคุณก็บล็อกเขาไปเรียบร้อยแล้วอะ ทีนี้เรามาดูสรุปนะ เขาก็นินทาคุณในเรื่องที่เกี่ยวกับ คดีความเนี่ยแหละแล้วก็ เรื่องที่คุณน่ะอาจจะโดนไล่ออกจากงานน่ะเหมือนคุณน่ะ ทะเลาะกับผู้ใหญ่ เขานินทาคุณที่คุณน่ะมีปัญหากับผู้ใหญ่ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคดีความ ในอนาคตเนี่ยคุณน่ะจะร่ำรวยมากเลยนะ เนี่ยคุณจะได้เงินก้อนโตอ่ะ แล้วก็คุณต้องระมัดระวังเนี่ยโจรมิจฉาชีพนะ คุณจะต้องระมัดระวังเนี่ยโจรมิจฉาชีพ มีคน อันเนี้ยเหมือนก็มีคนแบบ พยายามที่จะ ขัดขวางผลประโยชน์คุณน่ะ หรือแบบ เหมือนจะแย่งผลประโยชน์คุณน่ะ คุณจะมีปัญหากับผู้หญิงที่แก่กว่า แต่ว่าไพ่บอกว่าคุณจะชนะนะ อันเนี้ยเหมือนกับว่ามีคนแอบส่องแอบดูคุณน่ะ มีคนแอบส่องแอบดูคุณ คุณจะมีชัยชนะ คุณจะมีชัยชนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนต่างชาติ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนทางไกล ช่วงนี้ให้คุณน่ะอดทนหน่อย ช่วงนี้ให้คุณน่ะอดทนหน่อย เพราะว่าคุณกำลังจะได้เงินจากทางไกล แล้วก็คุณน่ะจะชนะ ไพ่มันบอกว่าเนี่ยคุณน่ะจะชนะศัตรู สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ก็คือเหมือนเขาแอบส่องแอบดู แอบสืบ แอบส่อง แอบดูอ่ะ เป็นผู้หญิงอายุมากกว่า แล้วก็มีเป็นผู้ชายด้วยนะ เนี่ยมีเป็นผู้หญิงมีเป็นผู้ชายด้วย คุณต้องระมัดระวังอ่ะ เนี่ย คนที่เข้ามาตีสนิทคุณก็คือเขาคิดไม่ดีอ่ะคุณหรือให้ระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โจรหรือคนที่เข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์อ่ะ เนี่ยคุณกำลังจะได้มรดกกำลังจะได้เงินก้อนโต เหมือนเขาก็อิจฉาคุณน่ะ ก็เลยแบบพยายามหาเรื่องใส่ร้ายโดยเอาเรื่องเก่าๆมาพูดอ่ะ มันก็เป็นเรื่องเก่าๆอ่ะ อันนี้คือมันเป็นเรื่องเก่าๆเลยนะ เพราะว่าแฮงค์แมนนี่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องที่ว่าคุณอาจจะเคยโดนไล่ออกเรื่องที่คุณทะเลาะกับผู้ใหญ่ แต่คุณน่ะกำลังจะได้เงินนะ เนี่ยกำลังจะได้เงินจากทางไกล แล้วใบสรุปเนี่ยมันก็คือว่าคุณน่ะจะมีชัยชนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ